สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนากรกฎท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงที่ดาวราหูย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าดาวเพิ่มดาวราหูย้ายครั้งนี้เป็นการย้ายครั้งใหญ่ในรอบสิบกว่าปีนะคะดาวราหูจะย้ายในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมยาวไปจนถึงวันที่ ยาวไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลาสิบแปดเดือนคลิปนี้จะบอกเรื่องดีๆของชาวราของการย้ายของดาวราหูนะคะและจะเตือนให้ท่านได้รับรู้ด้วยหากมีเรื่องที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังนั่นเองค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะดาวราหูย้ายเข้ามาทับท่านในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎนั้นได้รับผลกระทบด้านการงานค่อนข้างหนักการงานติดติดขัดขัดจะได้ก็ไม่ได้แต่พอได้มาท่านก็ได้ไม่ค่อยจะเต็มที่ งานที่เคยง่ายกับยุ่งยากและวุ่นวายมีเรื่องที่คาดไม่ถึงหลายครั้งหลายคราบางท่านถึงขั้นตกงานหรือว่าเปลี่ยนงานกระทันหันก็มีทั้งๆที่ไม่มีวี่แววมาก่อน เรียกว่างานหนักพอสมควรนะคะหนักทุกด้านในช่วงที่ผ่านมาทีนี้ดาวราหูย้ายในครั้งนี้นะคะการงานของท่านจะดีขึ้นค่ะหลายสิ่งหลายอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือสายงานอะไรก็ตามความอึดอัดลำบากใจความคับแค้นใจหรือว่าน้อยเนื้อต่ำใจในช่วงที่ผ่านมาจะมาลายหายไปหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะจากนี้ไปขอให้ท่านนั้นมุ่งมั่นตั้งใจทำงานและหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบให้เต็มที่เพราะผลงานของท่านโดดเด่นคน คนจะเห็นผลงานคนจะเห็นคุณค่าและโอกาส ดีๆจะเข้ามาโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยมองข้ามฝีมือการทำงานของท่านและมองข้ามผลงานของท่านช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะกลับมาให้ความช่วยเหลือผลักดันส่งเสริมท่านจะได้รับโอกาสดีๆมีดวงได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือโครงการใหญ่ๆงานที่ท่านทำจะมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงงานจะทำให้คนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องมีตลอดเวลาในช่วงนี้คือสติเพราะสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นกับท่านทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี จะทำอะไรก็อย่าได้ประมาทให้มีความละเอียดรอบคอบกับทุกๆเรื่องเพราะในช่วง สิบแปด เดือนนี้ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดีกว่าช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดแต่อาจจะไม่ทันใจคนที่ใจร้อนมากนักเพราะจะเป็นการค่อยๆเปลี่ยนแปลงปัญหาหนักๆใหญ่ๆจะค่อยๆลดน้อยลงงานจะราบรื่นมากขึ้นจากนี้ไปท่านโดดเด่นที่สำคัญศัตรูจะแพ้ภัยไม่มีใครทำอะไรท่านได้คนดีเทวดาคุ้มครองคนที่คิดร้ายต่อท่านและคอยกลั่นแกล้งท่านนะคะ คนที่ชอบนินทาลับหลังฟ้องเจ้านายนะคะหาทางริดเครดิตท่านช่วงนี้เขาจะทำอะไรท่านไม่ได้เลยค่ะศัตรูบางคนจะหายไปบางคนก็ห่างๆเพราะไม่มีเวลามายุ่งกับท่านช่วงนี้ท่านมีดวงได้ร่วมงานหรือว่าได้ทำงานทำธุรกิจกับชาวต่างชาติบางท่านที่ผ่านมาท่านก็ติดต่อกับชาวต่างชาติหรือว่าทำธุรกิจกับชาวต่างชาติอยู่แล้วนะคะช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นค่ะการติดต่อก็จะราบรื่นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาและชาวราศีกรกฎมีดวงได้เดินทางไกลบางท่านได้ไปไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนบางท่านอาจจะไปทำงานหรือว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดนหรือเรียนหนังสือท่องเที่ยวท่านจะมี ท่านจะได้เดินทางแน่นอนในช่วงนี้นะคะและท่านจะมี connection เพิ่มขึ้นจะได้ทำงานหรือว่าโปรเจกต์ที่ท่านอยากทำช่วงนี้หากมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นให้ท่านทำเลยนะคะหรือหากท่านอยากจะทำงานประจำอยากจะนำงานประจำไปต่อยอดขออภัยค่ะหากท่านอยากจะนำงานประจำไปต่อยอดก็ให้เร่งลงมือทำช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆหรือหากที่ผ่านมาท่านมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำแต่ยังไม่มีจังหวะและโอกาสได้ลงมือทำช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสและจังหวะได้ลงมือทำหากท่านนั้นยังมีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำอยู่สิ่งที่ท่านคาดหวังท่านจะได้มามีดวงได้ทำงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำหากตั้งใจที่จะทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำถ้าท่านขนขวายหางานท่านจะได้ทำนะคะช่วงนี้นะคะชาวราศีกรกฎการงานของท่านดีขึ้นการเงินก็ดีตามทำได้ทำแล้วได้รับค่าตอบแทนที่คุ้มค่าเหนื่อยบางท่านอาชีพเสริมรายได้จะเข้ามาดีหรือบางท่านที่ผ่านมามีรายรับเพียงแค่ช่องทางเดียวนะคะ ในช่วง สิบแปด เดือนที่ดาวราหูย้ายครั้งนี้ ท่านจะมีการตัดสินใจหารายรับหารายได้หรือว่าหางานทำมากขึ้น มีรายรับมากขึ้น และมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง จากนี้ไปท่านจะแกร่งและอึดถึกทนมากๆ ท่านจะคิดใหม่ทำใหม่นะคะ จะมีการวางแผนการใช้ชีวิต จะไม่ประมาทกับชีวิตอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายขอเพียงได้เงินท่านยอมที่จะทำหมด เพราะเหนื่อยก็จริง ถ้าคนในครอบครัวมีความสุขท่านก็มีความสุข ท่านก็พร้อมที่จะเหนื่อย การที่ดาวราหูย้ายในครั้งนี้ท่านจะดีขึ้นหลายด้าน คนที่ไม่ชอบหน้าหรือคนที่ไม่ชอบท่านบางคนจะหายไป และท่านมีจะมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมผลักดัน มีคนคอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลืออยู่เคียงข้าง ท่านจะมีแรงกระตุ้นมีพลังบวก ส่งผลให้ท่านแกร่งขึ้นไอเดียดีไหวพริบดี ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม มีโอกาสได้ขยับขยายตามที่ท่านนั้นได้ตั้งใจเอาไว้นะคะ ช่วงนี้ท่านมีดาวดีๆอยู่ในตำแหน่งของการงานควบคู่กับดาวราหู ซึ่งก็คือดาวพฤหัส เมื่อดาวราหูย้ายออกดาวพฤหัสยังคงอยู่ ดาวดวงนี้เป็นดาวที่ดี เมื่อใดที่ท่านติดขัดมีปัญหาท่านมักจะมีคนคอยช่วยเหลือ หรือมักจะหาทางออกให้กับตัวของท่านได้นะคะ แต่ก็มีเรื่องอยากจะขอเตือนนะคะ ในช่วงนี้ขอให้ท่านละเอียดรอบคอบด้านการเซ็นเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการงานการเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัว อ่านให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยลงมือเซ็นเข้าใจดีแล้วค่อยลงมือเซ็น ไม่มีความมั่นใจห้ามเซ็นเอกสารเด็ดขาดหรือหากมีข้อสงสัยให้ท่านถามผู้ที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร ห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาด ระวังจะเดือดร้อนจากการเอก จากการเซ็นเอกสาร ข้อนี้นะคะ ช่วงนี้ ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆ และช่วงนี้คนจะให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้นและเพิ่มขึ้น และคนที่จะช่วยเหลือท่านแต่ละเรื่องจะเป็นแต่ละคนแตกต่างกันออกไปนะคะ เช่นท่านเดือดร้อนเรื่องการงานก็จะเป็นคนนี้ แต่หากด้านการเงินก็จะเป็นอีกคนหนึ่งคนที่จะ เข้ามาช่วยเหลือท่านจะเป็นการมาแบบสลับกันนะคะ หรือไม่ก็บางครั้งก็คนเดียวสามารถช่วยเหลือท่านเลยก็มีเป็นบางช่วง ท่านอยากทำอะไรหากมีความรู้ความสามารถเริ่มทำได้เลย การเงินของท่านจะดีขึ้น บางท่านก็จะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น เพราะว่ากู้ยืมสำเร็จ หรือว่าได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินมีราคาแพงๆเพิ่มขึ้นนะคะ หากที่ผ่านมาท่านติดติดขัดขัดหนักมากผ่อนผันชีวิตหนี้สินตลอดช่วงนี้ท่านจะมีเงินให้ใช้จ่ายอยากไปไหนท่านก็จะได้ไป บางท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านยังไม่เคยไปมาก่อน ท่านจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ คนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเพิ่มมากขึ้น ขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง อย่าใจอ่อนขี้สงสารระวังเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด สรุปดาวราหูย้ายในครั้งนี้ท่านจะดีขึ้นทั้งด้านของการงานและการเงิน แต่ก่อนที่ดาวราหูจะย้ายท่านจะวุ่นวายนิดนึงขอให้อดทนนะคะ และที่สำคัญ งานดีเงินดีขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้ ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ